สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ
ตัวเล็กไม่ถึงนะ คู่เล็ก
ครับผม
45,000มีคู่นึง
ครับ ย้ำนะครับตลาดวัวเราอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองนะครับตำบลวังประจบอยู่จังหวัดตากนะครับ มาดูวัวข้อของพี่เกดกับพี่สาวกันนะครับ
คู่นี้45,000พร้อมขาย
คู่นี้นะครับตัวนี้ 45,000 นะครับ คู่นี้นะครับ 45,000นะครับตัวละ 22,500 นะครับแล้วชุดนี้ครับ
ชุดนี้ยกตัวละ 4,000 แยกตัวละ 4,500
ยกตัวละ 24,000 นะครับถ้าซื้อแยกคิด 24,500 นะครับ
เลือกเอาเลย
เลือกเอานะครับถ้าแยกก็เพิ่มเงินอีกตัวละ500นะครับ ราคาต่อรองกันได้นะไม่ใช่ราคาเอาเลยนี่
ใช่ ยังคุยกันได้
คุยกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะไล่มันเดินไปมันมีบางตัวก็สวย นะครับนี่
ลุกไป
ดูนะครับ 24,000 นะครับแบบนี้ 22,500 22,500 นะครับคู่กันนะครับ นี่ตัวนี้หัวโล้นครับ มาดูไปขอดูโชว์ตัวหน่อยลูกนี่ ดูนะครับ 24,500 นะครับ นี่ครับ นี่เป็นวัวลูกอีสานนะครับ ลูกอีสานนะครับแบบนี้ลูกอีสาน แต่มาโตที่นี่ก็เป็นวัวสเปคครับโตเร็วครับ กินเก่งครับ โตเมืองตากเมืองสุโขทัยหญ้าดีอยู่แล้วนะครับชุดนี้ 24,000 นะครับยกครับ เอาเปิดประตูไปอีกครับ
มันติด ไม้
ชุดนี้กี่ตัวพี่
ชุดนี้มี10 กว่าตัวเนี่ย
ราคาครับ
ราคา 26,000 ถึง 27,500
ไม่เกินนี้นะไม่เกิน 27,500 นะ
ไม่เกิน 27,500
โอ้โหดูตัวนี้ครับพี่น้อง
ตั้งแต่ 26,000 ขึ้นไป
26,000 นะครับไม่เกิน 27,500 นะครับ
นู่นนะไอ้นู่นมีสีขาวอยู่ 4ตัว
ชุดนี้ด้วยใช่ไหม
ชุดนู้นสีขาว
ราคาเดียวกันแต่แยกสีนะครับ
ราคาเหมือนกันแยกสีไว้
สีขาวมีอยู่4ตัวครับ
ตั้งก็ 6,000 ถึง 7,500 ไม่รู้ว่าตัวไหนเลือกได้ยกได้แยกได้
ครับผม เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับหัวโล้นๆก็มีอยู่หลายตัวครับ แข้งขาใหญ่ครับนี่โอ้โห โอ้โห เอาดูนะครับ 26,000 ถึง 27,500 ครับ แพงสุด 27,500 นะครับไม่มีเกินนี้แล้วนะครับ
ไม่เกินไม่เกิน
นี่ครับ นี่อีก3นี่ดูเอา โอ้ตัวนี้สวยครับ
หัวโล้นหัวโล้น
ตัวนี้สวยครับ ครับหน้าตาแข้งขาใหญ่ดีครับตัวนี้สวยนะครับนี่ <laughs> ตาทึบดีจังตัวนี้ <laughs> นี่ครับ
ตาทุบ ตาทุบหน่อย
นี่ถ้าเป็นวัวชนก็แจ๋วเลยครับตาแบบนี้
คิ้วหนาตาทุบ
นี่ครับของพี่เกดนะครับพี่เกดพี่สาวมาเลือกเอานะครับ มาเลือกเอาครับ ชุดนี้วัวลูกเลี้ยงนะครับสวยๆนะครับผม กรณีของพี่ขวัญพิษณุโลกนะครับ
43,000ลองไว้43,000
21,500 ต่อตัว ใครทุนน้อยๆครับแนะนำนะครับนี่ครับคู่นี้ 43,000 นะครับต่อได้ไหมพี่
ต่อได้
นี่ครับ 43,000 ร้องครับผม มาคู่นี้ชุดนี้ครับ
ไปไปไป ไปไป
กี่ตัวพี่ชุดนี้
ไปไปไป ชุดนี้มี 16
ขอดูความหล่อนะครับ ราคาเดียวกันเลยใช่ไหม
40เฮ้ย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 ออกไปออกไป
เดี๋ยวลูกพี่เขาจะไล่มาให้เราดู
ไปส่งไล่หน่อยไปไปไปดูความหล่อหน่อยไป
ขอดูความหล่อหน่อยลูกผมเห็นแล้วชาโรเล่หน้าเลี้ยงตัวโตกับเพื่อนเนี่ย ไม่มาทางเราสิ
เดี๋ยวไปอ้าว ไม่ยอมไป ไม่ยอมไปกลัว
เดี๋ยวผมช่วยเขาไล่นะครับเดี๋ยวช่วยเขาไล่นะครับ มันกลัวผม นี่ครับตัวละเท่าไหร่พี่แบบนี้ครับ
คู่ละ52,000ราคาร้องครับ
26,000 ต่อตัว
ราคาร้องอยู่
ครับผม
ยกราคาตัวละ5,000ราคายก
ถ้าซื้อยก ตัวละ 25,000 ถ้าซื้อตัวเดียว2ตัวตัวละ 26,000
ราคาเลือก
นี่ครับของพี่ขวัญมาจากพิษณุโลกนะครับมีประมาณกี่ตัวครับชุดนี้
16
16 ตัวนะครับ มาเลือกเอาได้เลย
ราคาขายตัวละ5,000
ครับผม ไอเล่อะไรก็
นี่ราคาเดียวกันหมดครับ
ราคาเดียวกันหมดอ๋อเนี่ยดูนะครับค่อยๆกลับไป มาไปอย่างนี้นะครับดูกัน ตัวนี้หัวโล้นนะครับ ตัวนี้หัวโล้นนะครับนี่ ไปเลี้ยวไปลูก ชุดนี้ 26,000 นะครับต่อตัวนะครับ ถ้าซื้อยกหมดเลย 25,000 ลดได้นะครับ อ้าวปีนเก่งเหลือเกินชาวเล่โดนขึ้นไปแล้ว นี่ครับชาวเล่หน้าเลี้ยงตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ นี่อยู่ในชุดราคาเดียวกันนะครับตัวละ 26,000 นะครับ โอเคของพี่ขวัญนะครับมาเลือกได้เลยครับ
เลือกได้ทุกตัว
ของพี่ขวัญขายง่ายๆสบายๆครับ นี่ สนสะพายแทงพยาธิฟรีนะครับแถมมันด้วยให้ด้วยนะครับถ้าเป็นวัวลูกเลี้ยงแบบนี้นะครับ
เหลือ6ตัวราคาพิเศษ
ครับผมของพี่ทูนนะครับ ข้อนี้ของพี่ทูนนะครับราคาเท่าไหร่พี่
33,000ต่อได้
33,000 ต่อได้ครับราคาต่อตัวนะครับตัวละ 33,000 นะครับ
6ตัว
6ตัวครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อ เล่เป็นเชื้อกัดอะไรนี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับบามันลูกผสมนะครับ
โตแล้วครับทรงดีแก่อายุดี
6ตัวนะครับชุดนี้ ร้องตัวละ 33,000 ต่อได้ครับผม นะครับต่อได้นะครับ นี่ดูตัวนี้ครับนี่ครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าเพื่อนอายุดีด้วยครับแข้งขาใหญ่จัง นี่ของพี่ไพฑูรย์นะครับอยู่ตลอดนะครับ ถึงวันนี้พี่ทูลจะกลับบ้านก็วัวก็อยู่ในคอกเขานะครับมาดูได้นะครับออกได้ตลอดนะครับ ไปครับดูข้างหลังอีกครับพี่
ครับผม
ข้างหลังตัวละเท่าไหร่ครับ
ข้างหลังคู่นั้นขายไปแล้วครับ
ครับผม
75,000 76,000ครับ
76,000 ตัวละ 38,000 นะ
ครับ
ตัวนี้ตัวละ 38,000 นะครับ
ครับผม พ่อโทรมาอะไรไม่รู้
นี่ตัวละ 38,000 นะ
ครับ
นี่ครับแดงกับดำนะครับดูง่ายไปไหนพี่
ไปสุพรรณครับ
สุพรรณบุรีครับผม ชุดนี้ราคาเดียวกันเลยใช่ไหมข้อนี้
กองนี้ราคา 35,500ครับไปสุพรรณครับ
กี่ตัวพี่
6ตัวครับ
ไล่มาดูสินี่ครับ6ตัวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย แก่ดีครับ
35,500 นะครับ
ส่ง เฮ้ย
เป็นราคาขายแล้วนะครับของพี่ไพฑูรย์นะครับราคาขายแล้วนะครับชุดนี้
เฮ้ยไปสุพรรณไปสุพรรณครับ
นี่ครับผม พี่ทูลมากี่ตัว
มา27ครับมา 33ครับ
27 อ๋อ ขายไปได้กี่ตัวครับ
ขายไป27ครับค้าง6ตัวครับ
โอเคครับผม นี่นะครับ ของพี่ไพฑูรย์มาจากลำพูนนะครับ ก็ของพี่วีระนะครับเดี๋ยวไล่ดูนะครับดูตัวที่พ่นสีนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นวัวเข้าขุนนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวที่พ่นสีนะนี่ตัวนี้พ่นสีแล้วหนึ่งตัวนี่ตัวคอลายๆนี่เดี๋ยว นี่นะครับพ่นสีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับราคาตัวละ 31,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 31,000 นะครับ อยู่ในชุด 31,000 นะครับนี่ครับ ในนี้มีกี่ตัวพี่ 1 2 3ตัวนะ4ตัวตัวนี้อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับพ่นสีนะครับสังเกตที่พ่นสีนะตามผมนะ นี่นะครับ หนึ่งนะครับนี่ครับ 1 2 3 4 31,000แล้วพวกที่เหลือนี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่ครับแบบนี้ประมาณนี้
ตัวเท่ากันแหละ
อ๋อครับผมมาเลือกได้ มาเลือกเอาครับ อยากขายมาก
แจกทั้งแถบ
<laughs> พี่วีระอยากขายมากครับในวันนี้นะครับใครสนใจนะครับราคาเบาๆนะครับมาดูที่คอกพี่วีระนะครับ ตัวนี้ 37,000นะครับขายแล้วนะครับ ของพี่ชาตินะครับขายแล้วครับ
ตัว คู่ละ 34,000 74,000
ตัวขาวนี่นะครับดูตัวขาวนะครับ กับตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ
ไป
นี่คู่กันนะครับคู่กันนี้ 74,000นะครับ
74,000
ครับผม
ครับผม
ชาโลเล่เท่าไหร่พี่
33,500
ขายไปยังครับ
ยังครับ
ชาโลเล่ตัวนี้ราคาร้อง 33,500นะครับ ร้อง 33,500นะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวช่วยลูกพี่ขึ้นงัวก่อน
ลุกมา
เฮ้ย นี่ ได้ประโยชน์เหมือนกันนะผมมาถ่ายแล้วนะ ถ่ายด้วยช่วยไล่วัวด้วยนี่
มาเลย
<laughs>
มาเลยเนี่ยถ่ายด้วยช่วยไล่วัวด้วย
แล้วก็ตัวกลางนี่เท่าไหร่พี่
32,500
เดี๋ยวดูราคานะครับ 32,500นะครับตอนนี้เราเห็นบั้นท้ายของเขาอยู่นะเห็นสะดือเขาแล้วนี่เห็นหัวยังนี่หัวโล้นนะครับ
สวย
หัวโล้นนะครับราคาร้อง 32,500นะครับ นี่ครับผม นี่กำลังจะไปส่งนะครับ
เข้ามาลุกมาเข้ามา
ไปลูกไปไปลูกไป
มาลุกมา
คือง่ายๆลูกง่ายๆลูกอึ๊บไป
มาไปเข้าไป
เข้าไป9 9 9 9
ไปเข้าไปลุก เดี๋ยวไปลุกไป
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับร้องไว้เท่าไหร่นะพี่
53,500จ้า
53,500คือราคาร้องนะครับฟันแท้กี่ซี่พี่
6 ซี่แล้วครับ
ฟัน 6นะครับตัวนี้ฟัน6แล้วครับ
พ่อวัวพ่อวัว
ตัวนี้
ครับดี
เป็นพ่อวัวมาใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นพ่อวัวมานะครับฟันแท้6ซี่นะครับผม ร้อง 53,500ของพิชาตินะครับ
ครับ
ตัวนี้30,000เท่าไหร่นะ
33,500
33,500ราคาร้องนะครับชาโรเล่นะครับ
เล่สวยสีทอง
ครับผม ตัวนี้เป็นของพี่ชาตินะครับ 33,500นะครับราคาขาย กำลังถ่ายขึ้นรถให้เขาอยู่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
จ้า
33,500 บาทครับ
วงโต๊ะ
ใครซื้อไปพี่
พันนะเฮียพัน
อ๋อ
การหรือไหนนะครับ
ไปสุพรรณบุรีนะครับ
สุพรรณบุรี
ตัวนี้ไปสุพรรณบุรีนะครับ 33,500 ครับ นี่ครับของนายฮ้อยถนอมนะครับมาจากลำปางครับที่พ่นสีอยู่นี่นะครับขายไปตัวละเท่าไหร่นะครับ
45,500ครับ
ครับผมมาจากลำปางนะครับชุดนี้5 ตัว
ยังไอ้ดำนั่นอีกตัว
เดี๋ยวจะออกมาใช่ไหม
ครับ
ครับผม นี่ครับ 45,500 นะครับขายแล้วข้างในตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละ50,000กว่าครับ
ลองอยู่เนาะ
ครับ
ยังกี่ตัวครับ
8ตัวครับ
เหลือ8ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่หมดแล้ว
นี่50,000 กว่านะครับ นี่ยังเหลือนะครับของในห้อยถนอมนะครับยังเหลือวันนี้ ปกติหมดแล้วนะเอ๊ะวันนี้ทำไมเหลือได้ นี่ใหญ่ๆเลยครับพี่ ใหญ่ๆเลยครับ สนใจมาดูครับวันนี้พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงครับของในห้อยถนอม นี่ครับซื้อแล้วออกได้เลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ50,000 กว่าครับอยู่ข้างในนี้ ที่ขายแล้วก็ 45,500 ครับย้ำกันอีกทีนึง 45,500 นะครับ แก่ๆอายุดีๆครับผม ของอาเลียมนะครับ
37
นี่ 37,000 นะครับ2 ตัว 74,000 ใช่ไหมนี่นะครับเป็นทรงวัวเปี่ยวนะครับ นี่นะครับ 37,000 นะครับ
ยังไงลุง
กับตัวนี้นะครับดำกับแดงนี่นะครับ
ของเนี้ยถ้าได้อะไรมันไม่ขัดไม่ไรก็ขายให้ได้คนนั้นเองมี อะไรนักหนาแล้ว
ว่าไงพี่โจจะเป็นงัวเปี่ยวได้ไหมแบบนี้
ได้ถ้าราคาได้
<laughs> ถ้าราคาได้มันก็ได้
ถ้าราคาได้เป็นได้
นี่เป็น
เปรียวอีสานเลยเนี่ย
<laughs> เปี่ยวอีสานนะครับ
ของอีสานอย่างเดียว
ถืองัวเปี่ยวเวียดนามหน่อย
งวมก็ 600 กว่าลุงก็คิดเองทีนะ
อ่ะแล้วชุดนี้ละอ่ะ
หัวอ้วน ส่วนนี้ตัวละ 6,000 46,000
46,000มีคนต่อยังนี่เขาต่ออยู่ไง
เอาจะเอา 46,000
46,000 เขาต่อกี่ตัวแล้ว
มี7ตัวนั่นแหละ
อ๋อแจ๋วเลย ดูเลยครับนี่ครับ 46,000 แล้วครับ7 ตัวครับ ดูครับนี่
เต็มที่มี
46,000 นะครับ
ก็
ดูทีละตัวนะครับนี่
โจ้ขุนเรื่อยฮะ
โยงสูงๆครับนี่ลุงพิจารณาแล้วลุงให้ราคาเท่าไหร่แล้วลุง
น้อยใหญ่เนาะ
ฮะ
มันจะเต็มใบเอง
ยังไม่ได้คุยเลยไง
นี่การ 450อ่ะเนี่ย
ยังไม่ตั้งราคานะแต่ได้ฟังได้ยินราคาร้องแล้วนะ 46,000
เสื้อนะ ที่มัน 430มันตัวเล็กนี่จริงนะมันบาง
นี่พวก3 ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่
ที่เลี้ยงไปนะที่ซื้อมาเลี้ยง นี่มันจะมีคอมีอะไรแล้วมันจะแก่น้อย
นี่นะครับใหญ่ๆนะครับ
พอแน่นะ
46,000 นะครับ
มัน
ตัวนิ่งไว้พอมี
นี่ของอเลี่ยมครับผม
ดูเอ๊ะมันจะมีคอมีอะไรน้อยนะ
ยังเหลืออยู่9ตัว
ก็ลองซื้อมันมาดูจะได้สั่งมันมาอีกนี่
ครับผมชุดนี้ไปสุพรรณบุรีนะครับ 35,000 นะครับ นี่ครับไปสามชุกครับผม ไปอำเภอสามชุกสุพรรณบุรีไป นี่ครับ จักรพันธ์ครับผมนี่ คนมาซื้อประจำตลาดของเรานะครับมาทุกอาทิตย์มาทุกนัดครับ 35,000นะครับชุดนี้8ตัว เดี๋ยวดูนะครับมีตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวไล่ดูนะ มัด2เส้นอีกเส้นนึง แล้วตัวนี้เท่าไหร่จักรพันธ์เนี่ย นี่ของลุงอวดเนี่ย ตัวนี้ 36,500กำลังขึ้นรถนะครับ ออฟตัวเลขนี้เท่าไหร่ ออฟ ตัวเลขนี้เท่าไหร่ เลขเนี่ย ตัวชาโลเล่นี้ 41,500นะครับมีอยู่3ตัว ตัวเล่ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับ 41,500นะครับราคาเฉลี่ยขายนะครับ ราคาเฉลี่ยที่ขายไป 41,500นะครับ ตัวนี้เล็กกว่าเพื่อน ไหม คู่นี้เล็กนะครับตัวนี้โตครับโตสุดนะครับเฉลี่ยเป็น 41,500นะครับ3ตัวนะครับ นะครับคนละเจ้ากับจักรพันธ์นะครับชุดนี้ 41,500ครับออ่าง นี่ครับไปขุนเองนะครับน่าจะไปขุนเอง แบบนี้ 35,000นะครับ แบบนี้จักรพันธ์ซื้อใช่ไหมเนี่ย ครับผม ดูนะครับ อย่าทำรุนแรงครับอย่าทำรุนแรง คันนี้เป็นวัวใหญ่ของตีน้อยฟาร์มนะครับวันนี้ตีน้อยฟาร์มนะครับ คนซื้อก็ลุงเขียวคนเดิมครับผม วันนี้ก็จะใส่ประมาณ23ตัวครับ แต่เขายังไม่สรุปราคานะครับแต่มันเป็นวัวใหญ่ นี่ครับจูงมาให้เห็นนี่นะครับ ดูนะครับดูนะครับ เป็นวัวผูกนะครับเป็นวัวใหญ่วัวผูกนะครับ ไปลูกไป เดี๋ยวช่วยไล่ ยังไม่ได้รวมเงินใช่ไหมนะเขียว ประมาณ 59,000นะครับ6หย่อน 60,000ไม่ถึง 60,000แน่นอน ชุดนี้หย่อน 60,000นะครับ 59,000นี่ โดยประมาณ อึ๊บ ในนี้ด้วยใช่ไหม ใน ตัวแดงนี้ด้วยดูนะครับดูนะครับ ตัวนี้จะแยกเขานิดนึง ตัวด้อยนะ นี่นะครับนี่ขนาดเป็น ครับนี่ขนาดเป็นตัวด้อยนะครับ 59,000นะครับ 59,000 กว่า นู่นเลยครับ เอาย่อมๆไป2ตัวนี่ก็ย่อมๆแล้วครับ ที่เหลือก็ใหญ่ๆนะครับโอ้โห นี่ท่วมหัวเลยครับนี่ เฉลี่ย 59,000 นะครับ หัวใหญ่แบบนี้มันต้องมัดเชือก2เส้นซ้ายขวานะครับป้องกันนะครับ แรงเขาเยอะครับ เชือกขาดเดี๋ยวซวยเชือกขาดเดี๋ยวซวยนะครับเขาต้องมัด2เส้นกันนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูนะครับ 59,000 นะครับ ดูคร่าวๆนะครับของลุงเขียวผมก็เข้ามาใกล้มากไม่ได้นะมันใหญ่มันดุ โอเคครับผมของลุงเขียวนะครับ ไปตีน้อยฟาร์มครับนี่ใหญ่นะ อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ ของนี้ของอาเจิดนะครับอาเจิดนั่นนี้นะครับ ชุดนี้10ตัวครับ 41,500 ขายแล้วครับผมนี่โอ้โหตัวโตจัง ขายให้ใครครับ
บางหนุ่ม
ไปอู่ทองครับ หน้าตาแบบนี้ไปอู่ทองนะครับ
มีแต่ละล้อเลยน่ะ
นี่ครับแก่จริงครับ แบบนี้ก็จะเป็นงัวมาจากแถบพิษณุโลกใกล้ๆอีสานเนาะเนาะใช่ไหม นครไทยอะไรเงี้ยใช่ไหม นะครับ
คนไทยนำไออุดิต
อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับแบบนี้นะครับ ตัวละ 41,500 นะครับและแบบนี้กี่ตัวครับ
นี่มี7ตัว
ราคา
37,900เนี่ย 37,500เนี่ย
ขายแล้วใช่ไหม ขายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
7ตัว
37,907 ตัวครับ ดูนะครับ ลุกสิลูกแก่ดีครับดูเขาก็รู้แล้วครับ ดูนะครับ 37,000 กับ 900 บาท ลุกโชว์ตัวหน่อยครับ นี่ครับ นี่ขายไปไหนอ่ะ
ฮะ
นี่ไปไหน
ไปดู อุดิต
แล้วชุดนี้ไปขายไปให้ใคร
ฮะ
ชุดนี้ขายไปให้ใคร
ให้ดุก
อ๋อ นี่ก็ไปสุพรรณบุรีเหมือนกันนะครับ ตัวโตๆครับ 30,000 ไปปลายครับแบบนี้ โตจริงๆแก่จริงๆครับผมชุดนี้ครับของอาเจิดนะครับอาเจิด
7 ตัวครับนี่5 ตัวอนุ2 ตัว
ครับของนายอนันต์นะครับราคาครับ
ตัวละ 44,000 ครับ
ขายไปแล้วเนาะ
ขายแล้วครับไป
นี่นะครับ
กาญจนบุรี
ไปเข้าขุนโดยตรงใช่ไหมชุดนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ตัวละเท่าไหร่นะครับ
ตัวละ 44,000 ครับ
44,000 บาทนี่ ไปเข้าขุนนะครับไม่ได้ไปขายนะครับชุดนี้ นี่คนขุนมาจากกาญ
ขายไอ้ตัวนี้ที่ถ้าขาย
จนบุรีเขามาซื้อเองนะ
สนใจมา
เขามาซื้อเองนะครับนี่ครับ
เล่ด้วยเล่ด้วยยืนตรงหัวมัน
เดี๋ยว นี่นะครับ 44,000 นะครับ อายุประมาณเท่าไหร่พี่อนันต์คิดว่า
อายุประมาณ2 ขวบครับ
ครับผม ฟันแท้2ซี่นะครับโอ้โหแก่ดีจัง นี่นะครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้ขายครับตัวนี้
เหลือตัวนี้เนาะ ครับ
ลองไว้ 47,500
ราคาร้องนะ
ราคาร้องครับ
ต่อได้นะครับลำตัวยาวมาก ตัวนี้เขี้ยวอะไร
ตัวนี้ฝัน2ครับประมาณ2 ปีเหมือนกันอายุ
นี่นะครับของนายอนันต์นะครับมากี่ตัวนะ มา8
มา9 ตัวครับ
9เหลือ1
ฝั่งนู้นแบ่งไปตัวหนึ่ง
อ๋อได้ครับผม นี่นะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับเหลือ1ตัวครับวันนี้นะครับ 47,500 ราคาร้องหน้าขุนมากๆเลยครับของนายอนันต์นะครับอนันต์มาจากบ้านสวนนะครับข้อของลุงเพชรนะครับวันนี้มา10ตัวนะครับขายหมดนะครับช่วงนี้กำลังจะจัดส่งแล้วครับ ราคาเท่าไหร่ลุงเพชร
ตัวละ46,000
ตัวนี้ด้วยนะ
เนี่ย5 ตัวเนี่ย
มีตัวไหนบ้าง
นี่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 
1ตัวนี้2ตัวนี้ นะครับ3ตัวนี้
แล้วก็ตัวขาว
ครับผมตัวนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย4นะครับไป แล้วก็5ตัวนี้นะครับ 40,000เท่าไหร่นะ
46,000
ครับจงไปขึ้นรถก่อนเลยแล้วไอ้2ตัวนี้เท่าไหร่
112,000
2ตัวเลยนะ
สองตัวนี้ตัวนี้ตัวนอนอ่ะ
ไปเลยจงไปเลยเดี๋ยวไล่ดูเอง 112,000อีก2ตัวครับคือตัวแดงนี้นะครับเดี๋ยวช่วยไล่นะครับ กับตัวนอนนี้นะครับ 112,000นะครับ โอ้โหบิดขี้เกียจนะครับ แบบนี้ 46,000นะครับของลุงเพชรกับพี่ย้อยนะครับ แบบนี้ 50,000 กว่าๆครับ ตัวนี้โตกว่าเนาะ ตัวนี้โตกว่าตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ
50,000เท่าไหร่เนี่ย50,000ตีไงนะ
ตีเท่ากันเลยนะโอเคครับผม คอกนี้ของพี่บุญเกิดนะครับแก่ๆใหญ่ๆแบบนี้มาประจำครับมากี่ตัวพี่เกิด
13 ตัวครับ
หมดเลย
หมดแล้วครับ
โอ้โห มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
45,000ครับ
กี่ตัวพี่
13 ตัวครับ
รวดเดียวเลยทีเดียวเลย
รวดเดียวเลยลูกพี่หนุ่มครับ
ลูกพี่หนุ่ม <laughs> เป็นขาประจำกับลูกพี่หนุ่มไปซะแล้ว นะครับ 40,000เท่าไหร่นะพี่
45,000ครับ
45,000นะครับทีเดียวเลยครับ
ครับผม ครับ
นี่ ขายได้ยกแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อยครับทีเดียวเลย
นี่ ยก
นะครับไม่ต้องเหนื่อยขายหลายครั้งนะครับนี่ขายครั้งเดียว
ครับ ครับ
13 ตัวนะครับหัวแบบนี้มาจากไหนพี่
แต่ไม่ค่อยจะมีกำไรครับ
<laughs> มาจากไหนพี่วัวเนี่ย
แย่หน่อย
พี่เกิดไปหางัวจากไหน
หัวแถวบ้านครับ
ยังไม่ได้ไปน่านนะครับ
ที่เมืองน่านมีหรือเปล่าครับ อย่างนี้ครับ
ดูตัวอย่างไว้นะครับพี่น้อง
ครับ
มีเล็กมีโตผสมกันนะแต่ถั่วเฉลี่ยแล้ว นะครับตีถั่วเฉลี่ยเอากันครับ
ครับผม
นะครับ
ถ้าพี่น้องเมืองน่านมีอย่างนี้ก็โทรบอกด้วยนะครับ
ครับแบบนี้มี หูยาวอีกหนึ่งตัวหูยาวนี้ด้วยใช่ไหม
ยกครับ
ยกไปเลยนะครับดูตัวอย่างนะครับพี่น้อง
ยกเลย ไอตัวหู
ราคา 45,000 หูยาวตีประมาณเท่าไหร่ถ้าแบบนี้เป็นตัวเดียว
อันนี้ก็ ตัวเนี้ย 30,000 กว่าทำมั่งไม่รู้ดิ
แบบนี้ก็ 30,000 กว่าครับแล้วก็ 40,000 ไปปลาย 50,000 อะไรแบบวัวมันมีนะครับ
ครับ
แต่รวมไปรวมมาแล้ว ตกลงกันได้ 45,000 บาทนะครับ
45,000 ครับ ครับ
ดูเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับ
แถวเมืองน่านมีหรือเปล่าครับ
<laughs> เมืองน่านชอบใจเมืองน่านเอ้ยตัวนี้ทรงพ่อวัวได้นี่
ได้เลย
นี่ ตัวนี้ทำเขานะครับ ดูแข้งขากันเอา นี่ตัวนี้หัวโล้น หัวโล้นจากการทำเขานะครับ
ครับ
ตัวนี้แก่มากนี่ครับ
ครับ
แก่จริงๆของพี่บุญเกิดนะครับมา13ขายหมด13เลย
ยกทีเดียว
ช่วงท้ายของตลาดนะครับเวลานี้ก็เวลาประมาณเที่ยงวันนะครับผม วัวก็ทยอยออกกลับกันแล้วนะครับที่ซื้อขายกันได้ตอนนี้ก็ประมาณ400ตัวนะครับที่ซื้อขายกันใน ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์จนถึงวันนี้นะครับที่ออกกันวันนี้ที่นับได้นะครับ400ตัวแล้วนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวัวเข้าทุกวันศุกร์เสาร์นะครับแนะนำให้ท่านที่จะมาซื้อ มาวันเสาร์นะครับให้มาซื้อวันเสาร์นะครับ วันจันทร์ทำใบเคลื่อนย้ายออกให้ได้นะครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับวัวเข้าวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วัวออกวันจันทร์นี้นะครับ และวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับวันพุธที่จะถึงนี้วันมะรืนนะครับเราไปเปรียบวัวกันที่สนามกีฬาชนโคบ้านกาซองจังหวัดแพร่นะครับ วันพุธที่ 9 ไปเจอกับผมที่จังหวัดแพร่นะครับผมวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ